ตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับพงศิริสสต้อยแปดริ้วครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบหกครับ
มาสอบเกินไป
สามขีด
ก็จุดสามนะ
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ก็สองโลสามโลนะครับ
ก็ยังสบายๆอยู่นะเราซ้อมอยู่ที่
ครับ เอ่อโชควิทยาครับ
นะก็อยู่ชลบุรีเนาะผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างครับ
ชลบุรีครับ ก็มีน้องๆในค่ายครับ
อืมก็มีน้องๆช่วยกันลุมนะไฟต์นี้เก็บตัวมารวมๆกี่วันเนี่ย
ครับ ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
สองสามอาทิตย์ได้นะครับวันนี้เราเจอกับ
ครับ เอ่อชาละวันครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ยังเลยได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ก็ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีหมัดกับแข้งครับ
อ่า ก็ฝีมือ วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ตั้งรับจับทางเอาครับ
เออ แล้วก็โตหนักๆมีหนักเหมือนเดิมไหม
ครับตัวหนักๆหนักเหมือนเดิมแน่นอนครับ
ล่าสุดเราไปแพ้ใครมานะ
แพ้พี่แสนเก่ง
เออ ที่ไหน
เอ่อที่ชลบุรีที่บ้านบึงครับ
ที่ชลบุรีนะวัน วันนั้นมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปลนเองครับ
เออไปลนไปหลงแข้งเขา
แพ้เก่าเขาครับ ครับ
อ่ะวันนี้มาแก้ตัว
ครับมาเกียรติครับ
ที่นี่ล่าสุดจำได้ไหมเจอใครเนี่ย
ล่าสุดก็ พรพิทักษ์ครับ
อ่า ก็ประมาณว่าน่าจะใช่พรพิทักษ์กันเนาะเป็นไงแพ้หรือชนะที่นี่ล่าสุด
ครับ ก็ชนะครับ
ชนะมา อ่ะวันนี้ก็กลับมาชกตอนบ่าย
ครับ
นะก็สบายๆ
สบายสบาย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าแล้วครับ
คนจังหวัด
อ่า โคราชครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยก็หกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเอ่อฝีมือครบเครื่องครับ
ขาซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็สองร้อยกว่านะ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับเริ่มต้นหน่อยครับ
ชลวันหยกขาวแสนชัยยิม
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบหก
มาสอบเป็นไงครับ
ก็เหลือปอนด์กว่าๆหยกขาวแสนชัยยิม
เราซ้อมอยู่ที่ ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างครับ
มีดีแม็กมีอันนี้ครับ
มี
เมทีอ่ะ
อ่าก็
ครับผม
พี่ๆช่วยกันนะวันนี้เราเจอกับใครครับ
เด่น ครับผม ไอ้
พงศิริเคยเจอกันไหม
พงศิริครับ แม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแบบ เขามีลูกหมัดเจาะยางครับ
เออเราว่าแก้ไงดีเจอมวยบู๊แบบนี้
ก็ชนเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันชนเหมือนกันพร้อมบวกเลย
ครับครับผม
ล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ก็ที่นี่ครับ
เป็นไงครับวันนั้น
สี่เดือนเดียวแล้ว
เออ เป็นไงเป็นไง
ก็ชนะเพชรไปเดียวครับ
ชนะมา แล้วเราหายไปไหนมาเนี่ยพักหนึ่งเลย
ไปสัมมนามวยไทยด้วยครับ
อ๋อก็ไปเดินทางมานี่ก็เพิ่งกลับมาซ้อมได้กี่วันแล้วทั้งหมด
ครับผม ใช่ครับ ก็เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนนะ โอเค อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยหกสิบสามหกสี่ครับ
พื้นพื้นเพเราเป็นมวย
บวก
บูซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่แล้วทั้งหมดเนี่ย
ร้อยร้อยบวกครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ชาละวันเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ